สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ เพื่อนๆกำลังอยู่กับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวและเดินทางครับขณะนี้พาเพื่อนๆมาที่วัดบ้านด่าน อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับและนี่คือทางที่เดินทางไปที่วัดบ้านด่านนะครับ
ก้อนเมฆฤดูฝนจะประมาณนี้นะครับจะตั้งเขา คาดเดาได้ยากนะครับว่าฝนจะตกหรือไม่ในเย็นนี้นะครับ ก้อนเมฆนั้นสวยนะครับ
ซึ่งการเดินทางไปที่วัดบ้านด่านก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนะครับวัดบ้านด่านอยู่ห่างจากตัวอำเภอราษีไศลประมาณสิบห้ากิโลเมตรครับ ที่วัดบ้านด่านครับเขากำลังสร้างวิหารหลวงพ่อทองนะครับซึ่งบริเวณรอบๆวิหารและก็ด้านหน้าวิหารนั้นปั้นพญานาคที่วิจิตรสวยงามนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ ผมเห็นแล้วนึกถึงสมัยก่อนครับนี่คือศาลาเก่าสุดคลาสสิกนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นก็ยังใช้ประกอบกิจกรรมทางศาสนาอยู่นะครับขณะที่ไป ก็จะเป็นศาลาฉันเพลนะครับ และตัดมารับชมตรงนี้ครับตรงนี้คือหลวงพ่อทองครับที่ชาวบ้านด่านและชาวบ้านใกล้เคียงให้ความเคารพศรัทธานะครับ หลวงพ่อทองยังประดิษฐานอยู่ที่ศาลาหลังเก่านะครับแต่อีกไม่นานครับเมื่อศาลาหลังใหม่เสร็จเขาก็จะอัญเชิญหลวงพ่อทองไปอยู่ที่นั่นครับเดี๋ยวเรา จะพาเพื่อนๆนะครับไปรับชมศาลาหลังใหม่ที่ได้เกริ่นไว้ว่าวิจิตรงดงามนะครับ เป็นรูปปั้นพญานาคสีเงิน รอบๆวิหารเลยนะครับ ตรงนี้คือความคลาสสิกแบบเดิมๆนะครับ เป็นศาลาไม้นะครับ เสาก็เป็นเสาไม้นะครับ ตรงนี้คือหลวงพ่อทองครับ นี่แหละครับศาลาหลังใหม่ที่ได้กล่าวถึงครับด้านหน้านะครับเป็นพญานาค หลายตนเลยนะครับ พญานาคสีเงินนะครับ บางวันเขาก็จะเปิดน้ำตกตรงนี้นะครับก็จะให้ความสวยงามไปอีกแบบนะครับเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้น หลวงพ่อท่านว่าครับชื่อพญานาคคือนาคีนาคานะครับ เป็นช่างนั้นมาจากกรุงเทพมหานครเลยนะครับมาปั้นให้ ดูความละเอียดงดงามนะครับ ตรงนี้คือส่วนหัวพญานาคนะครับ นี่อีกตนหนึ่งนะครับ สองตนแล้ว วิหารหลังนี้ยังไม่มีกำหนดแล้วเสร็จนะครับ ก็คือสร้างไปเรื่อยๆตามงบประมาณที่ได้มานะครับ เพื่อนๆถ้าผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอราษีไศลนะครับ ก็เข้าไปรับชมความงดงามได้นะครับ โดยพิมพ์ จี พี เอส ว่าวัดบ้านด่าน ตำบลสร้างปี่นะครับ จี พี เอส ก็จะนำพาเพื่อนๆมาที่นี่แหละครับ นี่นะฮะ องค์นาคีนาคานะครับ ก็คือองค์ปู่องค์ย่า ทางขึ้นไปวิหารหลวงพ่อทองนะครับ ตัววิหารนั้นก็เป็นสีเงินทั้งหลังนะครับ ดูความวิจิตรงดงามไปด้วยกันแบบช้าๆนะครับ นี่คือองค์ย่านะครับ เมื่อกี้คือองค์ปู่นะครับ นี่ขนาดว่าสร้างยังไม่เสร็จนะครับ ยังสวยงามขนาดนี้ครับด้านหลังขององค์ปู่องค์ย่านะครับ นี่คือด้านหน้านะครับผม ตรงนี้คือชั้นที่สองแล้วนะครับ ทางเข้าวิหารหลวงพ่อทองก็จะปั้นรูปราหูไว้ด้วยนะครับ วิหารนั้นเป็นเงินนะครับ เป็นรูปคล้ายๆ สีคล้ายๆ สีเงินทั้งหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นองค์ปู่ย่าที่ขนาดเล็กลงนะครับ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ ด้านหน้าก็มีอีกองค์หนึ่งนะครับ ด้านในมีอีกองค์หนึ่ง นี่ด้านล่างนะครับ เป็นมุมภาพจากด้านล่างด้านบนครับ เสาแต่ละต้นก็แกะสลักลวดลายที่งดงามนะครับ ด้านข้างนั้นเป็นคล้ายๆเรือสุพรรณหงส์นะครับ แต่ว่าเป็นหัวนาคนะครับตอนนี้ผมเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับ นี่แหละครับที่เขาจะนำหลวงพ่อทองมาประดิษฐานไว้นะครับ ตรงฐานตรงนี้ แต่เนื่องจากว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ จึงยังไม่อัญเชิญท่านมานะครับ ด้านข้างก็จะเป็นพญานาคสีเงินนะครับ ที่รอบวิหารหรือว่ารอบศาลาไว้นะครับ
เดินมานี่คือด้านหลังครับผม ด้านหลังนะ คุณหนึ่งนาคาก็เคยมาถ่ายนะครับ หนึ่งนาคาจากช่อง YouTube พญานาคนะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆเรือสุพรรณหงส์นะครับ แต่ว่าหัวนั้นเป็นนาค
และนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นะครับที่หัวใจมีตีน Ontheway นำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ วิหารหลวงพ่อทองที่วัดบ้านด่านตำบลสร้างปีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีรูปปั้นนะครับงานศิลป์ที่งดงามนะครับท่านใดที่มีความศรัทธาแล้วก็มีความเชื่อในเรื่องพญานาค ท่านก็เดินทางไปขอพรกันนะครับ วัดเปิดตีห้าปิด สิบแปดนาฬิกานะครับ วิหารหลวงพ่อทองนั้นยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ กรรมการวัดบอกว่าสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ในคลิปนี้นั้นผมถ่ายเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับท้องฟ้าสดใสครับสี แจ่มนะครับ นี่นะครับองค์ปู่องค์ย่าตรงนี้คือองค์ปู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนั้นมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ มีโชคมีลาภ แล้วก็ผมก็จะลาเพื่อนๆ ไปกับบรรยากาศช่วงท้ายของวัดบ้านด่านนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมหัวใจมีตีน Ontheway ครับ สวัสดีครับ